สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้แบงค์จะพามาดูรถเก๋งเข้าใหม่รถบ้านมือเดียวแล้วรถบ้านเป็นรถที่แต่งครบชุดเลยทีเดียวนะและบอกสำคัญก็คือถูกกว่าป้ายแดงถึง 500,000 บาทครับประหยัดไปเลยนะนี่แหละครับมาชมกันเลยได้เลยนะ Honda City ปี 2008 1.5V ตัวท็อปคันนี้นะบอกเลยว่าคันนี้นะลูกค้าเป็นรถลูกบ้านฝากขายนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปห้องเครื่องครับว่าห้องเครื่องเป็นไงบ้าง นี่ครับห้องเครื่องนะห้องเครื่องสภาพเดิมๆเลยลูกค้าไม่เคยทำเครื่องมาเลยนะครับสภาพเครื่องเดิมครับแบตเตอรี่ใหม่ครบชุดเลยคันนี้นะครับคันนี้หม้อน้ำเอี่ยมครับโครงสร้างเดิมนะครับและคันนี้ครับมีนะครับเนี่ยลำโพงนะลำโพงคู่หน้าเลยนะลูกค้าคือแต่งลำโพงมาโดยเฉพาะแล้วคันนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วครับเดี๋ยวดูด้านข้างครับผมด้านข้างจะเป็นแม็กครับแม็กเลนโซ่นะครับยี่ห้อแม็กเลนโซ่เลย แม็กขอบ15นะครับนี้เอี่ยมเลยคันนี้สวยมากครับ นี่ครับข้างในเป็นไงบ้างนี่ครับดูได้เลย ข้างในเอี่ยมครับเป็นแอร์แบ็กคู่นะลูกค้า พวงมาลัย power นะครับสามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับ เครื่องเสียงครบชุดเลยทีเดียวนะคันนี้ นี่เลยสตาร์ทเครื่องปุ๊บดูเข็มไมล์ครับเข็มไมล์วิ่งเฉลี่ยปีละ10,000 กิโลเองนะเข็มไมล์น้อยมากคันนี้นะครับ เนี่ยเปิดลำโพงได้เลยครับเครื่องเสียงได้เลยนะ มาดูด้านหลังครับผมด้านหลังนะครับเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับเนี่ยสปอยเลอร์หลังแต่งครบชุดแล้วนะข้างในนี่ครับเปิดได้เลยอึ๊บนี่เลยทีเด็ดกันเลยทีเดียวโอ้โห เป็นไงครับมีไฟเนี่ยเอี่ยมเลยคันนี้นะไฟ LED นะมี power amp นะครับดอก sub นะครับ2คู่หน้านะครับ input เลยทีเดียวนะคันนี้ นี่แหละครับผมความสวยของคันนี้บอกเลยว่าคันนี้ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะมูลค่าแม็กกับเครื่องเสียงก็ปาไปเป็นแสนแล้วคันนี้นะครับลูกค้าหลายหมื่นแล้วคันนี้และคันนี้บอกว่าคันนี้ราคาพิเศษเลยนะปกติราคาขายที่ 299,000 บาทครับลูกค้าแต่คันนี้นะใครแชร์ดูไลฟ์ผมนะครับดูคลิปผมคันนี้ไปแชร์ไป5กลุ่มนะลูกค้าคันนี้ผมจัดพิเศษได้เลยนะให้พิเศษราคานี้ไปเลย เดี๋ยวเรามาฟังราคาเลยครับคันนี้นะบอกแล้วว่านี่คือเสียงนะเงียบมากครับเครื่องเสียง เครื่องยนต์เงียบจริงๆครับ ไม่มีติดไม่มีขัดเลยนะสภาพเดิมๆเลยทีเดียวคันนี้นะ นี่เลย ใครสนใจคันนี้จัดพิเศษได้เลยครับราคาพิเศษได้เลยที่ 219,000 บาทครับโอ้โหถูกไหมครับลูกค้าราคาไม่รวมแวตไม่รวมค่าบริการเงินสดตัดโปรที่ 219,000 บาทรถบ้านฝากขายคันนี้นะลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะเครื่องเสียงครบชุดนะแม็กลงเรียบร้อยนะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสนใจคันนี้นะครับพี่ติดต่อผมที่เบอร์ 0945260324 ผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับรับรองว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนครับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ